มนุษย์แปลว่าผู้มีจิตใจสูง ไม่ยอมให้ความโลภโกรธหลงท่วมทับจิตใจ ถ้าเราต้องการเป็นเทวดา ก็เอาเทวธรรมไปประพฤติปฏิบัติ ก็เป็นเทวดาได้ เทวธรรมคืออะไร หิริความละอายต่อบาป โอตตัปปะสะดุ้งกลัวต่อผลของบาป ธรรมสองประการนี้เป็นเทวธรรม ธรรมของเทวดา หรือธรรมที่ทำให้เป็นเทวดา มนุษย์เรานี่แหละ ถ้าเอาเทวธรรมเข้าไปประพฤติปฏิบัติ ก็เป็นเทวดาได้ เรียกว่าเทวดาโดยธรรมปฏิบัติ ถ้าเราต้องการเป็นพระพรหม ก็เอาพรหมธรรมเข้าไปเป็นแนวทางปฏิบัติ พรหมธรรมคืออะไร เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ซึ่งเราเรียกว่าพรหมสี่หน้า ก็คือเมตตาความรัก ความหวังดี กรุณาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มุทิตาพลอยยินดี อุเบกขาประพฤติตนไม่ให้เสียความเที่ยงธรรม เราเอาพรหมวิหารธรรมเข้าไปเป็นแนวทางปฏิบัติ ก็เป็นพรหมขึ้นมาได้ ถ้าเราต้องการเป็นอริยบุคคล แปลว่าบุคคลผู้ไกลจากกิเลส หรือผู้ประเสริฐ ก็เอาอริยธรรมเข้าเป็นแนวทางปฏิบัติ ก็ได้แก่มรรค อริยมรรคมีองค์แปดประการ ย่นลงให้เหลือสาม ก็ได้แก่ศีล สมาธิ ปัญญา นี่ต้องเอาไปฝึกไปฝนไปอบไปรม จากปุถุชนคนหนาคนหยาบ เป็นกัลยาณชนคนงาม เป็นสาธุชนคนดี เป็นอริยชนคนประเสริฐ ก็ต้องอาศัยการฝึกการฝนการอบการรม เพราะฉะนั้น มนุษย์จะประเสริฐก็เพราะการฝึกอบรม ทำอะไรก็ไม่ดี ถ้าไม่มีการพัฒนาจิต ทำอะไรก็ติด ถ้าจิตไม่พัฒนา ในบรรดาสัตว์ ไม่มีอะไรที่จะประเสริฐเท่ากับมนุษย์ ในบรรดามนุษย์ ไม่มีอะไรที่จะประเสริฐเท่ากับจิต ในบรรดาจิต ไม่มีจิตใดที่จะประเสริฐเท่ากับจิตที่ได้รับการฝึกฝนอบรมดีแล้ว จิตที่ได้รับการฝึกฝน